แบ๊วมาก พญานาคน้อย หน้าตาน่ารัก จนกลายเป็นไวรัลดัง ล่าสุดทาสีเสร็จแล้ว พญานาคน้อย วัดดอนใหญ่ ล่าสุดทาสีเสร็จแล้ว เด็กๆแห่ถ่ายรูปด้วยเพียบ ขณะที่คนดวงเฮง มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ ไม่ผิดหวัง ได้เลขเด็ดงวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อุทยานพญานาคราช พระปางเปิดโลก วัดดอนใหญ่ ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีประชาชนจำนวนมาก เดินทางมาชมความสวยงาม และถ่ายรูปกับรูปปั้นพญานาค ที่ทอดยาวตามทางเดิน กว่า สามร้อย เมตร โดยรูปปั้นพญานาคน้อยนั้น ตอนนี้ได้มีการทาสีเสร็จอย่างสวยงาม ทำให้เด็กเล็กที่มาเยี่ยมชม ต่างเข้าไปถ่ายรูปกัน เป็นจำนวนมาก ส่วนบรรยากาศการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดดอนใหญ่นั้น ได้มีสายมูต่างเดินทางมากราบไหว้ และแก้บนกับท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่ ไอ้ไข่วัดดอนใหญ่กันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะทางด้าน นายไพโรจน์ ช่างหมี ได้นำเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่ น้ำแดง สิบ แพ็ค ฟักทอง ห้า กิโล และกุหลาบ เก้าสิบเก้า ดอก นำมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หลังจากได้ทั้งโชค และงานชุดใหญ่ จากการสอบถาม นายไพโรจน์ กล่าวว่า ตนพร้อมครอบครัว ได้มากราบไหว้ขอพร กับท้าวเวสสุวรรณ มากกว่า ห้า ครั้งแล้ว ซึ่งทุกครั้งที่มาขอ ก็จะได้โชคกลับไปทุกครั้ง โดยเฉพาะงวดที่ผ่านมา ได้โชคเรื่องงานรับเหมา มาหลายงาน มูลค่านับล้าน วันนี้จึงได้นำเครื่องเส้นไหว้ ทั้งหมดนำมาแก้บน พร้อมทั้งยังได้จุดธูปเสี่ยงทาย ได้เลข สาม สี่ หก กลับไปลุ้นโชคครั้งต่อไป ทางด้าน นายดำรงชุมพล เดินทางมาพร้อมครอบครัว นำดอกกุหลาบ เก้าสิบเก้า ดอก พร้อมเครื่องเส้นไหว้ มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หลังได้งานสมดังที่ขอไว้ พร้อมกล่าวว่า ตนเองได้พาลูกสาว มาขอพรท้าวเวสสุวรรณ ว่าขอให้ได้งานใหม่ ผลปรากฏว่าไม่ถึงสองอาทิตย์ ลูกสาวก็ได้งานถึงสองที่ แต่ลูกสาวได้เลือกงานที่เป็นเซลล์ เครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ส่งออกไปต่างประเทศ เป็นงานที่ดีกว่า และเงินดีกว่า วันนี้จึงพากันมาแก้บน และยังได้เลข สาม เจ็ด จากธูปเสี่ยงทาย กลับไปลุ้นโชคอีกด้วย